จากกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ส่งผลกระทบต่อแรงงานต่างด้าวนะครับ กระทรวงแรงงานได้ออก ห้า มาตรการเพื่อช่วยเหลือแรงงานกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบครับ หนึ่ง คือผ่อนผันให้อยู่ในไทยได้ชั่วคราวอีก หก เดือน หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย พร้อมยกเว้นโทษกรณีอยู่เกินกำหนด สอง แรงงานสามารถยื่นขออนุญาตทำงานได้ พร้อมจ่ายค่าธรรมเนียมรวม สามร้อยยี่สิบห้า บาท โดยจะได้รับอนุญาตทำงานครั้งละ เก้าสิบ วัน สาม เปลี่ยนนายจ้างได้ไม่เกินครั้งละ สาม รายนะครับ ภายในจังหวัดที่ได้รับอนุญาต สี่ ต้องรายงานตัวกับตม.ทุก สามสิบ วัน โดยครั้งแรกต้องรายงานในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ และ ห้า ครับ เมื่อสถานการณ์กลับสู่ปกติ แรงงานจะสามารถอยู่ต่อได้อีก เจ็ด วัน เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับ มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน หกแปด เป็นต้นไป หากนายจ้างหรือแรงงานมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดหรือโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง และอีกเบอร์หนึ่ง หนึ่งหกเก้าสี่ ครับ